ส่องโซนสวนหน้าบ้านนักร้องสาวแซ่บหรูอลังการเกือบแปดหลัก อีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างกระแตอาสยาม ที่หลายคนจะรู้ว่ากว่าเธอจะมีวันนี้นั้นไม่ยากเลย ชีวิตสุขสบายของเธอสุขและสวยงามดั่งที่ฝันไว้เพราะมาจากความขยันการทำงานของเธอล้วนๆ ล่าสุดเธอก็ได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดคราแทสยามแปดเผยโซนหน้าบ้านที่เป็นสวน และมีสระว่ายน้ำสุดหรูระบุข้อความบอกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนฝันแต่ไม่ใช่ฝันขออนุญาตอวดโซนสระว่ายน้ำแอน สวนหน้าบ้านที่ฟาดไปเกือบแปดหลักบ้านเท่ากับบานนน ชีวิตที่ไม่ได้มีแต่เกิดและเริ่มจากศูนย์ภูมิใจมากกกอที่วันนี้ฉันทำได้แล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตกระแตไม่ได้ง่ายเดี๋ยวเอฟหน้าจะมาเปิดโซนด้านนอกกันนะคะเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกสวนสวยๆจากคุณพี่โมด แอดทนอยฟอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเติมไม่หยุดและยังไม่เสร็จ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสระว่ายน้ำกลางบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เค ที Sweet Home เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Home Decor เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Interior Design เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Home Sweet Home เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Pool Design เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Garden เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Garden Design